ครับ กลับมาคว้าดาวก้าวหยิบล้านวันเสาร์ที่ 11 <laughs> ลืมวันลืมคืนแล้วก็ นะวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2566 นะทางช่องAHi Channel คือรักวันนี้มาเจอสายนิดหนึ่งนะสายเที่ยงแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็มีภารกิจนิดหนึ่งนะครับก็เลยขึ้นมาสายนะ คิดว่าจะได้ไม่ได้มาแล้ววันนี้เพราะว่ามีภารกิจนะครับ ก็ ยังไงก็พยายามที่จะมานะบอกกล่าวเล่าขานในเรื่องของดวงดาวตำแหน่งของดวงดาวต่างๆที่จะมาให้คุณในโชคนะของแต่ละวันทางช่องAHi Channel กึนหลัก เพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบในเรื่องของโชคลาภนะติดตามในเรื่องของความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ตำรับวิชัยสงครามสู่จตุรงค์โชคเป็นยังลงกธาตุ มีความรู้บ้างไม่มีความรู้บ้าง <laughs> ฟังไปอะไรก็แล้วแต่ท่านนะก็ติดตามไว้ได้ทางช่องAHi Channel กึนหลักนะ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะกดกระดิ่งก็ถ้าดี มากๆก็กดแชร์ไปให้ด้วยก็ดีนะครับ นะครับ ก็ช่องAHi Channel เนี่ยนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับวิชัยสงครามสู่จตุรงค์โชคเป็นยังลงกธาตุโดยภาคโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยภาคพยากรณ์ดวงดาวภาคพยากรณ์ตัวเลขนะ ที่มาบอกกล่าวให้ท่านได้รับทราบในด้านความรู้เคล็ดลับของชะตาชีวิตของแต่ละราศีไป ก็มาบอกกล่าวพูดคุยกันทุกวันถ้าเป็นไปได้นะ และอย่างก็จะมาอัปเดตตำแหน่งของดวงดาวที่โคจรเข้ามาให้โชคให้ลาภของแต่ละวันด้วยเช่นเดียวกันท่านใดที่ติดตามไว้ก็รับทรัพย์ไปทุกวันแหละเมื่อวานนี้ก็ยังมีคนตาไว้นะ243อ่ะ234ครับลาวโอ้โหรับเต็มๆเลยเหมือนกันขอบคุณมากเลยอาจารย์โอ้โหเลี้ยงสตาร์บัค2แก้วใหญ่ <laughs> มันได้3ตัวไงลาวนะว่าเดี๋ยวท่านดูสังเกตดูใบที่ผมว่าให้ใส่ตารางเข้าไปนะมันมีตรงนั้นนะ234เลยแต่ว่าเมื่อวานผมไปเน้น53ไง นะไอ้43ก็พูดอะแต่ว่าเราไม่ได้เน้น <laughs> สายเจาะ <laughs> สายเจาะจะเหนื่อยหน่อยนะเอาก็ติดตามไว้นะครับทางช่องAHi Channel คืนหลักนะแชร์ไปให้เพื่อนในมิตรให้ญาติให้คนสนิทที่คิดว่าเรารักเขา <laughs> จะมอบโชคมอบลาภให้เขาก็ลองแชร์ไป <laughs> แชร์ไปจะได้หรือเปล่า <laughs> บางทีมึงแชร์อะไรไปกูเนี่ย เขาบอกแล้วว่าคือคนเรานี่นะดวงชะตาชีวิตอ่ะบางทีไม่เหมือนกันหรอก เมื่อวานนี่ก็มีคนโทรเข้ามานะไลน์เข้าไปอ่ะครับบอกว่าอาจารย์เน้นหน้า3แต่หนูอาจารย์บอกว่าถ้า5ไม่มาอาจารย์ก็ไปใส่4348แล้วกันเขาก็เลยไปเอา4348ได้เต็มๆเลยลาวครับนะเพราะฉะนั้นก็รับกันเต็มๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็นั่นก็บางทีมันก็เป็นดวงเป็นวาสนาของแต่ละคน อย่างน้อยๆที่เราเข้ามาตรงนี้ผมว่าเรื่องของดวงเราควรจะได้เช็คนะผมว่านะ ท่านใดที่ส่งไปให้ผมผูกดวงให้ว่าท่านเป็นคนลัคนาราศีอะไรเนี่ยนะก็ค่อยทยอยผูกไปให้นะก็ท่านใดที่ยังไม่ได้รับก็ลองแจ้งไปบ้างทางไลน์ 0642881000 นะบางทีไลน์มันเยอะไงท่านต้องแจ้งเข้าไปเรื่อยๆนะบอกอาจารย์ผูกดวงให้หรือยังผูกดวงให้ทักไปไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจกันนะครับมันเด้งขึ้นมาผมก็จะได้ผูกดวงให้ท่านนะเป็นบางจังหวะนะครับอ่ะพอแจ้งท่านรับทราบตามนั้นบางที คือถ้าท่านไม่ทักไป ในแต่ละวันในแต่ละวันมันก็จะไปอยู่ไกลนะไปอยู่ไลน์ท่านจะไปอยู่ลึกนะเพราะนั้นก็มันก็ผมก็หาไม่เจอ <laughs> นะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็แจ้งไปทักไปไม่ทักไปนะทักไปว่ายังไม่ได้นะคะอย่างเงี้ยแจ้งไปนะยังไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยผมก็จะได้ผูกดวงให้ท่านนะอ้าวถามนั้นไปนะครับ ก็ คัมภีร์รวยเล่มนี้ก็เช่นเดียวกันนะคือสายหวานเนี่ยผมไม่กังวลใจหรอกนะในหนังสือนี้ก็เช่นเดียวกันสายหวานเนี่ยผมก็เรียกว่าผมไม่ติดใจท่านเท่าไหร่หรอกสายหวานเนี่ยผมสบายใจกับท่านสายหวานนะแต่ว่าคือหนักใจกับสายเจาะไง <laughs> สายรูดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่สายรูดนี่ก็โอเคเมื่อวานเนี่ยก็รูดสี่ผมบอกแล้วสี่วานมันแรงใช่ไหมท่านก็รูดสี่ได้จะตลอดอยู่เหมือนกันนะส่วนสายเจาะนี่จะเป็นห่วงเป็นใยเกิด <laughs> วานนี้เจาะ53นะลาว53ออก43เต็มๆเลยครับนะห้ามก็มาเหมือนกันแล้วมาอยู่ข้างหน้าสุด <coughs> นะเป็นอย่างนี้ไงเพราะนั้นก็ห่วงสายเจาะอยู่แต่ผมพยายามนะที่จะเจาะให้มันเจอน้ำบาดาลนั่นแหละ <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวแต่ท่านไหนที่อยากจะได้หนังสือไปอ่านนะคัมภีร์รวยเล่มนี้ก็มีไว้ได้ร้านแน่นอนนะก็ add ไลน์ไป 0642881000 นะที่ท่านเจออยู่นี่แหละครับไม่ต้องพูดมากแล้วท่านรู้อยู่แล้วนะส่วนท่านใดที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมหาความรู้กับตัวเองเพื่อได้วิเคราะห์ได้ลึกซึ้งนะได้จับได้ถูกบางคนบอกอาจารย์จับไม่ถูกสักทีหนึ่งอ่ะคือบางทีถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของดวงดาวเขาไม่รู้จังหวะของเขาเนี่ยบางทีมันก็เหมือนยากแต่ที่จริงแล้วถ้าเรารู้จังหวะรู้ตำแหน่งรู้ดวงดาวรู้วิธีการของเขานะผมว่าไม่ยากนะ ไม่ยากเลยการจับดวงดาวเนี่ยผมว่าถ้าเข้าใจปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันง่ายมากปื๊ดปื๊ดปื๊ดมาเลยนะไม่ยากไม่ยากนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าท่านต้องเรียนท่านต้องศึกษาไงเรียนรู้ศึกษารู้แล้วรวยนะรู้แล้วรวยเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ของเราเน้นนะของเรานี่เน้นเลยเน้นให้รู้แล้วรวยครับผมนะ <laughs> จะไปติดตามใครหรืออะไรกันแล้วแต่ถ้าเรามีความรู้อยู่บ้างเราก็จะเข้าใจในเรื่องของดวงดาวบางทีดาวมันมีหลายตัวหลายขั้วไง <laughs> ดาวมันมีหลายขั้วนะคือจริงมันไม่มีหลายขั้วเรามีขั้วบวกขั้วลบขั้วบุญขั้วบาปอยู่ประมาณนี้นะดาวแต่ว่าไม่ใช่ว่าดาวดวงนี้จะเป็นบาปแล้วจะเสียกันไม่ใช่แต่หมายถึงว่าเขาเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆนะเขาแบ่งดาวเป็นอย่างนั้นขั้วบวกขั้วบุญขั้วบาป <laughs> ดาวไหนอยู่ขั้วบุญดาวไหนอยู่ขั้วบาปเนี่ยแต่ก็เข้าใจตรงนั้นนะก็เรียนรู้เพื่อที่เข้าใจตรงนี้ไงเราจะแยกแยะดาวมันถูกเรื่องธาตุใช่ไหมล่ะเข้าใจเรื่องธาตุของดาวธาตุนี้คู่นี้คู่นี้จะมาคู่ธาตุอย่างนี้เราก็เรียนเรื่องลูกของธาตุไงพอใช่ไหมวิธีการตัวเลขอ่ะมันมีอิทธิพลของแต่ละแตกอย่างไป นะลังเลขที่มันเป็นธาตุเดียวกันธาตุมิตรกันหรืออะไร พวกเนี้ยต้องเรียนรู้เขาไงถ้าเรียนรู้เขาปุ๊บเราก็จับง่ายนะวิธีการนะตำแหน่งดวงดาวทางโหราศาสตร์ถ้าเราเรียนรู้ปุ๊บมันก็เข้าใจไงว่าระหว่างดาว 3-4 ดวงเนี่ยเราจะเน้นดวงไหนก็จะมีวิธีการในดวงดาวนั่นแหละนะครับอ่ะก็พูดกันให้ เข้าใจตรงนี้ท่านจะได้ สบายใจเมื่อทำการเรียนรู้นะไอ้ตรงนี้สำคัญแหละผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเรียนรู้เข้าใจอ่ะที่ผมเน้นย้ำอยู่ตรงนี้เสมอๆเนี่ย นะก็จะเป็นสิ่งที่เราง่ายนะ การเรียนรู้ตรงเนี้ยของผมเนี่ยผมเน้นให้เรียนรู้เลยท่านไม่ต้องไปกังวลว่าไม่มีพื้นฐานไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลยจะเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยมันเข้าใจอยู่แล้วถ้าเข้าใจเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เลข0ได้ก็คือเข้าใจอ่ะ <laughs> มันไม่ได้ยากอะไรหรอกครับนะเอาให้เข้าใจตามนั้นนะกลับมาวันนี้ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ดาวนะวันนี้มีฮานอยอย่างเดียวนะวันนี้วันเสาร์วันสบายๆนะครับนะ ก็ เรื่องดวงอ่ะที่ผมบอกแล้วว่าแต่ละขั้นตอนอ่ะท่านว่าดวงท่านเป็นยังไงอยู่ราศีอะไรจะดูเลขอะไรเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องเงินใช่ไหมท่านก็ย้อนกลับไปดูในคลิปผมค้นหาในAHi Channelนี่แหละผมทำไว้แล้วนะหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็ค้นหาดูนะ ผมไม่ได้ใส่ไว้ตรงนี้ไว้ข้างบนนะท่านก็ค้นหาดูพยายามไปดูใน list อะรวยด้วยดาวนะฮะท่านก็ค้นหาดูว่าอันไหนถ้าอยู่ราศีไหนท่านคุณจะดาวเงินท่านยังไงโชคลาภท่านยังไงเนี่ยเสียหรือไม่เสียยังไงเนี่ยนะครับ แต่ให้แน่ๆก็คือดูดวงตัวเองเลยนั่นแหละดีที่สุดนะยอมลงทุนดูดวงตัวเองนิดหนึ่งนี่แหละเราจะได้เข้าใจดวงถ้าดวงไม่มีลาภเราจะได้ปรับยังไงดวงเงินเราไม่สวยงามเราจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีมันต้องดูตรงนี้ด้วยนะ บางทีมันต้องดูตรงนี้ด้วยเพราะสิ่งเหล่านี้หนึ่งมันประกอบความรู้สองประกอบกับเรื่องวาสนาดวงชะตาชีวิตของคนเราด้วยนะอย่างเมื่อวานเนี่ยท่านที่ตาไวมากๆเลยนะท่านย้อนไปดูนะมันมี2 3 4เลยลาวเต็มๆเลยครับ3ตัวเต็มๆเลย นะบางทีท่านตาไวถ้าเห็นตรงนั้นแวบเดียวท่านใส่เข้าไปเลยอย่างเงี้ยบางคนเราไม่มีดวงเราก็มองไม่เห็นเนี่ยไปเห็นแต่53ที่ผมพูดอ่ะ <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นนะมันก็เป็นอย่างนั้นเอ้า เพราะฉะนั้นก็ผมพูดไปแล้วเรื่องดวงเรื่องโชคเรื่องเงินเรื่องงานดูยังไงแต่ตอนนี้ผมกำลังมาพูดถึงของราศีเมษอยู่นะที่ท่านเห็นนี่แหละครับอยู่ราศีเมษเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยราศีเมษราศีเมษก็คือ ตรงนี้นะที่เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ครับเนี่ยคือมีเลข8เนี่ยลัคนาเลยอยู่ตรงเลข8เนี่ยเขาเรียกว่าราศีเมษเนี่ย อันนี้หมายถึงว่าผูกดวงแล้วนะผูกดวงแล้วเจอดาวอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านบังเอิญถ้าก็เรื่องของไอ้โปรแกรมนี่ก็มีส่วนสำคัญแหละถ้าท่านจะคิดเองทำเองอ่ะมีโปรแกรมก็ดีนะผมว่านะมีโปรแกรมก็ดีแหละนะในเรื่องของดวงดาวเนี่ย ราศีเมษเนี่ยผมก็จะเน้นย้ำๆอยู่ตรงนี้ว่าราศีเมษเนี่ยคือมันมีดาวอยู่4ดวงนี่แหละมีตัวเลขอยู่4ตัวเนี่ยเมื่อวานผมพูดไปถึงเลข3ใช่ไหมเลข3มันเป็นตัวเราเองวาสนาตัวเราเองเนี่ยถ้าเกิดว่าวาสนาท่านเสียนะไปอยู่ที่ราศีมีนไปอยู่ที่ราศีกันไปอยู่ที่ราศีพิจิกอย่างนี้เขาเรียกวาสนาเสีย เพราะวาสนาเสียก็ผมมีวิธีแนะนำให้แล้วเมื่อวานเนี่ยท่านก็ลองย้อนดูนะและสมมติว่าอ้าวตัวนี้เลขที่2ตัวที่2คือเลข2ใช่ไหม เลขตัวที่2คือเลข2เลข2นี่มันจะหมายถึงความมั่นคงในชีวิตเลยนะ ท่านจะมีฐานะดีท่านจะมีฐานะมั่นคงนะจะมีบ้านมีรถ หรือมีความสำเร็จในเรื่องอื่นมีที่ดินมากมายก่ายกองมีความมั่นคงในชีวิตอะพูดง่ายๆอะไรก็แล้วที่จะเป็นความมั่นคงของชีวิตอะครับท่านให้ดูที่เลข2นะของท่านนะเพราะฉะนั้นเลข2ท่านก็จะไปอยู่ที่ราศีกันอย่าไปอยู่ราศีพิจิกแล้วก็อย่าไปอยู่ราศีมีนนะใช่ไหมเนี่ยคือเลข2อย่าไปอยู่ตรงราศี เลข2ท่านตรงนี้นะเนี่ยเลข2เนี่ย เลข2นี่แล้วกัน เลข2เนี่ยในดวงเดิมท่านนะอย่าไปดูตอนนี้นะดูตอนนี้มันก็คือเป็นดวงจรมันก็ บอกอะไรบอกวาสนาเดิมท่านไม่ได้ไงบอกวาสนาไม่ได้ดูก็มันก็ดูได้ปัจจุบัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผูกดวงมาเนี่ยเลข2ท่านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคนราศีเมษนะอยู่ราศีมีนเนี่ยเลข2ท่านไปอยู่ราศีกันอย่างเงี้ยและเลข2ท่านไปอยู่ราศีพิจิกอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าดาวเลข2มันเสื่อมมันเสียเพราะฉะนั้นความมั่นคงในชีวิตมันจะหายไปใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้า3เสีย2เสียนี่หายไป2เลยนะ50 50นี่ต้องดูอีกอัน2อันเลข6เลข7แล้วนะแต่เนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเลข2เสียอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราคือหนึ่งเราจะ ระวังในเรื่องการรักษาทรัพย์สมบัติเงินทองที่หามาได้มันจะไม่ค่อยอยู่กับเราอย่างมั่นคงอะตำแหน่งหน้าที่การงานเหมือนกันนะบางทีเรากำลังจะขึ้นตำแหน่งสูงสูงสูงมีเหตุ ที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะบางทีบางอย่างมันต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยแลกมากับ สิ่งที่เสียไปกับสิ่งที่ได้มาบางทีไม่คุ้มกันไงในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะถ้าเลข2ท่านเสียนะคนราศีเมษนะอันนี้สำคัญที่สุดนะเลข2เนี่ยเลข2นี่ถือว่าเป็นความมั่นคงของชีวิตไงเพราะฉะนั้นถ้าเลข2มันหายไปเนี่ยแสดงว่ามันเสียไปแสดงความมั่นคงในชีวิตก็ต้องหายไปทีเพราะฉะนั้นเราต้องปรับต้องแก้ไขอย่างไรนะโดยหลักของโหราศาสตร์โดยหลักการเสริมเขาเรียกว่าเสริมท่านหาดอกไม้สีขาว15ดอกนะแล้วก็ ปากแจกันเป็นสี เขาเรียกว่าสีเขียวอ่อนสีเขียวอ่อนละสีเขียวอ่อนนะครับสีเขียวอ่อนนะปากแจกันสีเขียวอ่อนอย่าไปเป็นสีเขียวเข้มนะ ต้องเป็นสีเขียวอ่อนอันนี้วิธีการแก้แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในทิศที่หมายถึงความทิศที่หมายถึงทิศรุ่งเรืองแห่งความรุ่งเรืองของชะตาชีวิตของตัวเราทิศแห่งความมั่นคงนั่นแหละเพราะฉะนั้นทิศแห่งความมั่นคงท่านอยู่ตรงไหนล่ะอันนี้ก็ต้องหาไงใช่ไหมต้องคำนวณหาอีกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ปรับที่เสริมยุ่งยากนิดหนึ่งอ่ะแต่ถ้าท่านทำได้ ท่านเข้าใจถ้าเกิดว่ามันเสียท่านทำได้ปุ๊บในชีวิตมันจะรุ่งเลยนะชีวิตมันจะมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราต้องแก้เคล็ดตรงนี้สิ่งที่ต้องแก้ก็คือหนึ่งในเรื่องของทิศทางใช่ไหมล่ะในเมื่อดาวมันเสียทิศทางเราปรับได้แต่ดาวนี่เราทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเราเกิดมาแล้วไงถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของทิศทางที่เราจะต้องปรับทิศแห่งความมั่นคงของเราให้มันโดดเด่นให้มีพลังขึ้นมาได้อันนี้แหละเขาเรียกปรับเรื่องทิศแล้วก็ชื่อ นะชื่อของท่านเหมือนกันการตั้งชื่อที่จะให้ท่านมีฐานะดีมีความมั่นคงมีความก้าวหน้าเนี่ยก็ตั้งชื่อเพื่อแก้ดวงตรงนี้ที่มันจุดมันหายไปเนี่ยครับอันนี้มีอยู่วิธีการแบบนี้นะมันจะมี4หลักวิธีการในการปรับเสริมดวงหนึ่งคือการใช้เคสใช่ไหมอันที่2คือการปรับตัวตำแหน่งทิศทาง นะอันที่3คือใช้เรื่องของสีสันของบ้านสีสันของบริเวณรอบบ้านอย่างเงี้ย และประการที่3คือในเรื่องของ การใช้เขาเรียกว่าใช้วิถีของการเดินทางเข้าออกของบ้านเราก็เรียกเป็นวิถีอาจจะใช้เสียงออดเสียงประตูเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเพิ่มเติมอันนี้จะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะเป็นการปรับเสริมในเมื่อเลข2นั้นเสียนะอันนี้สำคัญที่สุดนะครับอันนี้ก็คือพูดให้ฟังแต่ท่านต้องเช็คตรงนั้นก่อนนะอันนี้หมายถึงว่าผูกดวงแล้ววางลัคนาแล้วท่านอยู่ราศีเมษเลข2ท่านเสียนะถ้าเลข2ไม่เสียก็ปลอดภัยดีใช่ไหมล่ะก็ปลอดภัยดีอันนี้ก็คือให้ท่านเช็คดวงตัวเองท่านด้วยทีนี้ไอ้เลข2ถ้าท่านเสียเนี่ยมันก็จะหมายถึงความมั่นคงเลยที่จะได้มาเป็นลาภก้อนใหญ่ที่จะได้มาเป็นแบบทำให้เรารู้สึกสุขสบายเนี่ยมันจะยากมากไง มันจะยากมากนะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องปรับต้องแก้ไงถ้าเลข2มันเสียนะอันนี้อย่าไปดูตอนปัจจุบันนะอย่าดูตอนจรหมายถึงว่าวันเนี้ยดาววันนี้2มันอยู่กับ9อย่างเงี้ยดูอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันต้องดูฐานดวงเดิมของท่านคือวันเกิดที่ท่านเกิดมานั่นแหละนี่แหละเขาถึงบอกว่าดวงมันจะมั่นคงอ่ะก็ดูแค่นี้นะมันจะข้ามไป2นะ3กับ2เลยนะเหลือ6กับ7เดี๋ยวผมมาอธิบายฟังอีกทีนี่พูดถึงราศีเมษนะเห็นไหมเนี่ยแค่ราศีเมษนะยังไม่ไปไหนนะอยู่แค่ราศีเมษนะเอ้าขอให้เข้าใจตามนั้นนะขอให้เข้าใจตามนั้นเลยเอ้ากลับมาวันนี้ที่ท่านรอคอย <laughs> กลับมาวันนี้นะหนังสือคัมภีร์รวยเล่มนี้ก็โอเคอ่ะกลับมาวันนี้ที่ท่านรอคอยอยากจะรู้เหลือเกินวันนี้อะไรวันนี้สายเจาะนี่ผมว่า อยากจะให้สายเจาะสบายใจนะอยากให้สายเจาะสบายใจ <laughs> สายเจาะเนี่ย สายรูดเนี่ยไม่มีปัญหานะสายรูดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่ท่านดูตรงเนี้ยที่ผมให้ท่านดูตรงเนี้ยเมื่อวานเนี่ยตารางเนี่ยเมื่อวานเนี่ยท่านเห็นตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยแหละเมื่อวาน2 3 4ตรงนี้เลยเมื่อวานเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเมื่อวานเนี่ยท่านไปดูนะย้อนดูนะของเมื่อวาน2 3 4เลยท่านตาไวมากเลยนะนี่ก็เลยผมว่าเป็นวาสนาของแต่ละคนนะที่ผมบอกว่าเอาตารางนี้ไปวิเคราะห์เจาะดูส่วนท่านใดที่เล่นตารางตามนี้เมื่อวานก็ได้ตามหลักคือสายหวานอ่ะแต่มันเยอะไงสายหวานไม่ไหวหรอกครับมันเยอะแล้วแต่ถ้าบางทีคนเขาชอบอ่ะสายหวานนะได้เงินชัวร์นะอย่างเงี้ยเขาก็ชอบนะแต่เราเป็นคนประเภทสายเจาะไม่ชอบ <laughs> ผมก็ไม่ชอบมันเยอะผมก็ไม่ชอบมันเยอะ มันเยอะไงมันเยอะ แล้วก็ชอบสายเจาะมากกว่าไงลักษณะนี้นะเอ้าเมื่อวานนี้กับ IS ก็5กับ4นะ5มันไม่มา4มันมาใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นคือตำแหน่งดวงดาวที่ผมบอกท่านไปเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วในเรื่องของวิชาเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนหรอกนะวันนี้11มีนาคม2566นะครับลัคนายังอยู่ราศีกันอยู่นะ ลัคนายังราศีกันอยู่ครับราศีกันแล้วก็ลัคนาทวาสังสะวันนี้ไปอยู่ที่ราศีกรกฎ นะกรกฎก็มี2นะ3 5 6 4เอามาเหมือนกันกับลัคนาราศีจักรคือกันก็คือได้6 4 2 5ก็อยู่ตรงเนี้ยเมื่อวานก็4 7 4 2อยู่ตรงเนี้ยเมื่อวานเนี่ยมันไม่ไปไหนไงผมบอกไอ้ตัวเหมิดกันเนี่ยท่านต้องจับให้ดีนะคนรู้ทิศทางอ่ะท่านได้แน่นอนเลยอ่ะสายอะไรก็เรียกสายวินใช่ไหม สายวินอีกอันหนึ่งเนี่ยโอ้เมื่อวานนั้นก็รับทรัพย์เหมือนกันสายวินนะLD 305วันนี้นะ LD 305ตรงเนี้ยมันเหมือนกันอยู่ที่4นะเอาไป KLN แล้วเมื่อวาน KLN 3ก็8มาตลอดนะมาก็8มายันได้ยันลาวเลยนะ8ก็มาตลอดรอบแรกเลย8ได้รอบแรกเลย8 1มาเต็มๆเลยนะครับที่ผมใส่ไปให้ท่านฮานอยอ่ะ8 1ที่ผมพูดไปมี8 7 8 3 8 1ที่ว่ามันหลายตัวไงแต่ว่าถ้าสายใดที่สายแบบหวานนะท่านได้แน่นอนนะอันนี้ KLN คือ4กับ9มันก็เมื่ออยู่ที่4แสดงว่าวันนี้ก็4อีกแหละเมื่อวานก็4แรงวันนี้4จะมาอีกไหมล่ะเนี่ย4จังเลย <laughs> 4จังเลย <laughs> โอ้ยทำไมมันจะ4จังเนี่ย4ทุกวันเลยเหรอครับ <laughs> เอาแม่อันนี้มันมีอย่างเงี้ย KLN คือ4กับ9ไงครับนะถ้า4ไม่มาก็9นะถ้า4มาก็9แต่ว่า4มันไปเหมือนกันพอดีคือ4นะ4เหมือนกันอย่างงี้ปุ๊บก็ดูเลยอ๋อลัคนาวันคือ7เห็นไหมอ้าวลัคนาวัน7นะIX คือ3กับ2ก็4 3 7 4 7 2 4 7 3 4 7 2 4 7 3อยู่แค่เนี้ยสายเจาะจัดไปเลยครับเนี่ย4 7 3 4 7 2นะจัดไปเลยไม่ต้องไปกังวลอะไรมากใส่ให้เต็มที่ <laughs> นะอันนี้คือเรียกว่าสายเจาะไงก็ประมาณนี้เพราะว่าเหมือนอยู่ที่4ไง มันอยู่ที่4ทีนี้ลัคนาวันก็คือ7มันก็7 IS มัน3ไงก็7 3 7 2เอา4มายิงก็4 7 3 4 7 2ใช่ไหมแค่นี้เองนะครับ นะแค่นี้เองนะทีนี้ถ้าเกิดจากตัวนี้ก็คือ7 3 7 2ใช่ไหมลัคนาวันมัน7 IS มัน3กับ2ก็7 3 7 2 7 3 7 2ครับ2เนี่ยมีโอกาสมาเพราะว่ามันได้ i9 ด้วยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็คือ2มีโอกาสมาเพราะฉะนั้น2ไปก็7 2 7 3ก็มีโอกาสมาเหมือนกัน7เป็น AR ด้วยนะ2กับ7 1กับ7นี่เป็น AR ชัดเจนนะครับชัดเจนนะชัดเจนเพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์เลย4 7 2 4 7 3นี่สายเจาะเลยสายหวานไม่ต้องกลัวแล้วทั้งหวานไปตามที่ผมให้ท่านเห็นนั่นแหละครับนะเอาสายนั้นก็ตามนั้นนะ M2D นะก็ M2D ก็คือ8 9 6ใช่ไหมแล้วก็ i9 คือ2 8 1ก็มีจุด2ติดเนี่ยเลยก็ตามเนี่ย72ถ้าไม่ได้ก็4 7 2 4 7 3นะ4 7 2 4 7 3อันนี้ก็คือลักษณะของ สายเจาะนะตอนนี้อย่าลืม M2D คือมันชนอยู่ที่8นะ M2D i9 มันชนอยู่ที่8นะมันชนอยู่ที่8ถ้าก็เอา8มันใส่ก็ได้8 4 7 3 8 4 7 2เนี่ยโฟคลิกเลยจัดไป <laughs> จัดไปเต็มเต็มเลยครับตามนี้ครับนะจะจัดตามนี้ก็7372นะถ้าเกิดถ้า7ไม่มาก็ท่านอย่าลืม1นะอย่างนี้ก็ได้1419นะก็จัดไปตามนี้ด้วยเหมือนกันนะหรือถ้าจะเอา4ตัวนี้ไป43 40 45อย่างนี้ก็ได้นะคือเวลาจัดดาวไว้แต่ตรงที่43ก็มาชนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็43ก็มาชนกันอยู่ตรงนี้แล้วก็จัด43ให้หนักแค่นั้นเอง743จัดหนัก <laughs> จัดหนักจัดหนักนะส่วนท่านใดที่นักวิเคราะห์เจาะไปท่านก็เจาะตามนี้นะเนี่ยที่ผมให้ท่านวิเคราะห์เมื่อวานผมก็ให้ตารางนี้ไปในสายหวานเนี่ยไม่ต้องกังวลสายหวานเนี่ยท่านแน่นอนอยู่แล้วตรงเนี้ยได้ทุกวันนะสายหวานอ่ะแต่ว่ามันเยอะไงถ้าก็เจาะเอาแค่4ดิครับนะเอาแค่4ก็9ดิอันไหนที่4 4 9ถ้าก็เจาะไปถูกไหมล่ะหรือจะจัดแค่3ก็ได้3กับ2อ่ะอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ไงคือถ้าท่านเรียนรู้อยู่กับเขาท่านจะเข้าใจว่าดึงตัวไหนมันมาได้นะครับนะเอาอันนี้ก็เหมือนกันนะตรงนี้ผมก็มาเจาะให้ตรงนั้นนะ7 2 4เห็นไหมล่ะก็4 7 3ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับเนี่ยก็เพิ่มเติมเข้ามาหน่อย เน้น7อยู่แล้ว7 4 7 3 7 2 7 8ก็ประมาณนี้นะก็คือเน้นตรงนี้อยู่7เป็นลัคนาวันไงนะแต่ว่าลัคนาแฝงของวันเนี่ยท่านต้องเรียนรู้แค่นั้นเองนะครับลัคนาแฝงต้องเรียนรู้แค่นั้นเองนะครับอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้สมหวังแหละนะเพราะนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้าเรามีความรู้มีความชำนาญของเขาคือความชำนาญก็ค่อยๆทำไปแหละแต่ถ้าเรามีความรู้เข้าใจเขาหน่อยนะเราก็สามารถที่จับได้นะดวงดาวไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้เข้าใจยากอย่างที่เราเข้าใจนะเพราะฉะนั้นก็สามารถเรียนรู้กันได้นะ 064-268-8100 นะครับก็แอดไลน์สมัครเรียนไปนะครับสมัครเรียนไปเลยนะก็การที่เรามีความรู้ก็เหมือนกับว่าเราใส่ใจเขานั่นแหละ ถ้าเราตั้งใจที่จะเรียนรู้เขาตั้งใจที่จะฟังแม้จะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะไรแต่ว่าพลังแห่งความที่เข้าใจเขาอะคือเชื่อมั่นเขาเข้าใจเขาแล้วก็ใส่ใจเขาเนี่ยตรงนี้แหละเขาก็จะผลักดันเราไปสู่ความสำเร็จเองเพราะว่าเหมือนเราสนใจไง อยากได้อยากได้อยากได้อยากมีโชคอยากมีลาภแต่เราไม่เข้าใจดาวเลยเราไม่เข้าใจดวงเราไม่เคยสนใจเขาเลยไม่ศึกษาเลยว่าดาวดวงนี้มีนิสัยเป็นยังไงดาวดวงนี้มีพลังเป็นยังไงไม่เคยเข้าใจเขาเลยแต่อยากได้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 อยากให้เขาให้ลาภเราอยากให้เขาให้ลาภเราแต่เราไม่เคยเรียนรู้เขาเลยเขาจะให้ลาภเราไหนรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเหมือนกันดวงดาวถ้าเรารู้เขารู้เราเราก็สามารถที่จะชนะเขาได้เช่นเดียวกันนะครับอ้าว 064-268-8100 นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยหยิบล้านสายเจาะวันนี้ขอให้มาตามที่ท่านคิดปรารถนานะขอให้ได้ขอให้รวยขอให้ได้หยิบล้านทุกคนสวัสดีครับ